มาแล้วค่ะ แตงกวาลูกแรกของปีเพื่อนดูยาวมากตัดทิ้งอย่างเดียวเลยเนาะ เสียดายก็ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นตัวพูบแล้วก็ สวัสดีแม่เอาบางพลปฏิสิมนะคะทักทายภาษาเขมรเหมือนเดิมปลูกเองปรุงเองวันนี้แม่ก็คือจะพาเพื่อนๆมาลงงานในกรีนเฮาส์เนาะวันนี้แม่จะตัดผักแพวทิ้ง <laughs> ทิ้งจริงๆเพราะว่าไม่ได้เอาไปแจกจ่ายเพื่อนๆเหมือนปีที่ผ่านมาเนาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวแม่ก็คือจะย้ายแตงกวาแล้วก็ต้นดอกทานตะวันออกมาด้านนอกบางส่วนเนาะเอาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะว่าอากาศเริ่มอุ่นแล้วเดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนๆไปดูแตงกวาเนาะมีลูกแล้วเพราะว่าแม่เนาะย้าย2รอบปรากฏว่าตายเรียบอันเนี้ยจะเป็นล็อตที่3แล้วเสียดายเนาะป่ะไปดูกันคือเพิ่งติดลูกเดียว <laughs> ป่ะขอนำเสนอลูกเดียวก็ขอนำเสนอ บรรยากาศกรีนเฮ้าส์ปีนี้กับปีที่แล้วต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย <laughs> ปีนี้ก็จะเป็นอะไรที่โล่งโล่ง ปีที่แล้วมีแต่แตงกวาแตงกวาเนาะอุ้ยน้ำหยดใส่มือแม่นี่รอดูนะว่าอมระแม่จะติดลูกให้ไหมเนาะน่ะอันนี้จะเป็น ลูกหรือว่าดอกตัวเมียเนาะแม่จะยังไม่เรียกเป็นลูกเพราะว่าแม่ไม่รู้ว่าเขาจะติดลูกให้ไหมอ่ะเนาะแล้วก็ดอกตัวผู้มาเยอะเลยอ่ะดอกตัวเมียไม่ค่อยมาเนาะ เรามารอลุ้นกันนะไปดูแตงกวากันค่ะ ภูมิใจนำเสนอก่อนมะเขือที่ปลูกด้วยน้ำมีดอกมาให้แล้วดีใจมากอันเนี้ยดอกเขาจะเป็นสีม่วงเนาะแล้วก็ด้านบนดอกก็คือเริ่มมาให้อีกดีใจเวอร์เพื่อนๆคือเพิ่งรู้ว่ามะเขือปลูกกับน้ำได้ด้วย แล้วก็แม่มีหลายต้นฝั่งโน้นก็มีอีกยาวอยู่นะ ปมของดอกเขาเริ่มมาให้แล้วเพื่อนๆแต่เราก็คือต้องมารอลุ้นนะว่าจะติดดอกให้ไหมติดลูกให้ไหม เนาะปีนี้มีดอกดาวเรืองมาช่วยเผื่อ น้องผึ้งเข้ามาช่วยผสมเกสรเนี่ยค่ะ ต้นน้อยๆแต่ว่าติดดอกอะไรให้แล้วนี่เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูฝั่งซ้ายมือภูมิใจนำเสนอภูมิใจไทยทำมากดู อันนี้จะเป็นบักแตงโมของพ่อแม่เพื่อนๆนี่ค่ะแตงโมอันเนี้ยจะเป็นดอกของตัวเมียแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเป็นดอกของตัวผู้ เขาจะเป็นแบบก้านยาวๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ แต่ก็คือ มารอลุ้นกันนะว่าจะติดลูกให้ขแมรไหม มันมาเยอะอยู่แล้วก็อันนี้บักแตงโมของขแมรปลูกด้วยน้ำนี่ค่ะ ปลูกด้วยน้ำตรงที่อื่นก็มีอีกนะ เราจะชี้เราจะซูมไปที่ฟางต้นแตงกวา มาแล้วค่ะ แตงกวาลูกแรกของปีเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ เพราะว่าแม่ย้ายเขาจากฝั่งนู้นมาเนาะแล้วก็ย้ายมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเขากำลังฟื้นตัวอยู่เนาะติดลูกให้แล้ว อันนี้จะเหมือนแตงแถวบ้านเราแหละ มันจะไม่ใช่แตงหนามรอดูว่าแตงหนามอยู่ต้นไหนแม่ก็คือยังไม่รู้เพราะว่าตอนเพาะเนาะเพาะรวมกันเลยเนาะ สำหรับวิธีการเพาะแตงกวาหรือว่าปลูกแตงกวาด้วยน้ำเดี๋ยวแม่จะใส่ เดี๋ยวแม่จะทำเป็นคลิปให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งสำหรับปีนี้ เพราะว่าปีที่แล้วจะเป็นแตงพันธุ์ดกมหาโหดก็คือจะเป็นลูกยาวๆเนาะบางคนก็จะเอ้ยแม่เรียกบวบหรือเปล่าไม่ใช่เนาะอันนั้นก็คือจะเป็นแตงกวา มาดูกัน นี่เนาะเพื่อนๆต้นนี้ก็คือแตงกวาเหมือนกันค่ะแล้วก็ปมพวก ลูกๆหรือว่าดอกเขาเริ่มมานะ อันเนี้ยจะเป็นล็อตที่3แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันอาหารจากแตงกวา ให้เพื่อนๆได้ดูอัปเดตเนาะอัปเดตดาวเรืองให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเลย เริ่มมาไม่ใช่เริ่มมารอบนี้ยิ่งมาให้เยอะได้อีกเนาะนี่ค่ะ เยอะมากเยอะมากสรุปจะไม่มีที่ปลูกผักนะเนี่ย <laughs> ปลูกแต่ดอกไม้ มาดูแตงกวากันตรงนั้นอันนั้นก็คือจะเป็นต้นมะระ ต้นมะระแล้วก็สควอชด้วยวิแม่แอบเห็น ลูกของมะเขือเทศอ่ะเดี๋ยวแม่ทำคลิปให้เพื่อนๆมะเขือเทศลูกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันด้วยอันนี้จะเป็นแตงกวาเนาะนี่ค่ะ ปลูกแตงกวาหนามไว้สำหรับดองด้วยนะปีนี้เนาะ หลายต้นอยู่ที่อื่นก็ยังมีอีกนะ ซูกินี่หรือว่าบวบฝรั่งเนาะทำไมเคยเจออยู่2,000เนาะเพื่อนๆก็คือพันธุ์สีเขียวแล้วก็พันธุ์สีเหลืองเนาะอันเนี้ย ถ้าแบบเนี้ยมันจะเป็นดอกตัวผู้เนาะถ้าก้านยาวๆมาแบบเนี้ยถ้าแบบตัวเมียก็คือเขาจะเป็นแบบ ปุ้มๆอ่ะเป็นหัวเหมือนต้นเมื่อกี้ที่แม่ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะคือเทศติดลูกแล้วนะ ลูกไม้แล้วติดหลายลูกอยู่ นี่ค่ะลูกของเขา เนาะ รอดูคลิปนะแม่จะทำคลิปเอามาฝากเพื่อนๆนี่ค่ะ แตงโมมาแล้วเอามีกรีนฟลายมีผึ้งด้วยผึ้ง เอาถ้าผึ้งมาแสดงว่าแตงโมแม่จะติดลูกให้ใช่ไหมเนี่ย รอดูคือรกมากค่ะรกถ้าคลิปนี้ไม่ทันจริงๆเนาะแม่ก็คือจะ หลักๆตัดผักแพวออกก่อนแล้วก็ดึงน้องมะเขือเทศเขาขึ้นไปเนาะพี่ไมเคิลอ่ะบอกว่าจะทำอ่ะ คือแม่รอไม่ได้อ่ะ <laughs> กลับกล้องให้ดูไหมรอไม่ได้ เอาเริ่มติดลูกให้แล้วด้วย ติดดอกแล้ว ติดลูก ติดดอกให้แล้วนะ แล้วก็มันจะไม่มีที่เลยแม่จะดึงเขาขึ้นมาเนาะเพื่อนดูฟักทองใหญ่โตได้อีกฝรั่งบอกว่าให้เก็บไว้ในนี้เลยแม่เอายังไงดีเนาะแบบ คือเก็บไว้แล้วเขาไม่ติดลูกให้อะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากเก็บไว้ข้างในอะเนาะ เนี่ยค่ะวันนี้เราจะมาจัดการตรงนี้แม่จะมาจัดการผักแพว นี่เนาะจัดการผักแพวไปถึงเพดานแล้ว โอ้ไม่คุณเนี่ยไม่คุณเนี่ย ยาวมาก เพื่อนดูยาวมากตัดทิ้งอย่างเดียวเลยเนาะ เสียดายก็เสียดายนะแต่แม่ไม่ได้กิน ดุขนาดนั้นแม่ไม่ได้จะกินทุกวัน เราไม่ได้กินทุกวัน เดี๋ยวอะลงตรงนี้ โอ้ยดู <laughs> ช่วยมาเอาไปหน่อยเนี่ยสวยมาก แม่เก็บไว้ให้3 วันนะใครมาเอา เพื่อนดูขึ้นมาถึงหลังคาแล้วก็เนี่ย ไม่เบิร์นลูก
Mm.
ฝรั่งช่วยถือกล้องให้ขแม่แป๊บหนึ่ง ตัดตัดตัดทิ้งอย่างเดียวเลย Maybe our next part I'll do tomorrow. I'll do tomato first.
Yeah.
My chili die.
Okay.
Look. My goodness ลูก ต้องตัดออกแบบนี้ อันนี้รากผักแพวเป็นแผ่นๆเลยดูอุ้ย อุ้ย เนี่ยค่ะ ถอนรากถอนโคนกันเลยรอบนี้ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นตัวพูบแล้วก็มีอายุหลายปีแล้วประมาณ3 ปี 2 ปี 3 ปีได้แล้วก็จะไม่เวียนใช้แล้วเพราะว่าเขาเปื่อยแล้วเนาะ ทิ้งไปเลยอันนี้ รากของผักแพวที่แบบต้นเขางามๆเนาะมูลปลาทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเอาไปทำข้างนอกจะได้ง่ายๆค่ะ 10 o'clock something
Yeah, 10 p.m.
<laughs> 4 ทุ่มกว่ายังไม่ได้ทำกับข้าวให้พี่ไมเคิลเลย นี่เนาะแม่ได้ทั้งหมด4ต้นเนาะเพื่อวันหลังเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ดูตอนเช้าเนาะรอให้เขาเอาฟื้นตัวแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราจะมาย้ายน้องฟักทองพร้อมขิน ที่ไมเคิลมาช่วยแม่ย้ายเพื่อนๆเนาะ You put on the ground for me, yeah? And that's all.
Tell me.
เดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีเนาะไว้เจอกันกับแม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อค่ะ